ก่อนจะถึงการทำนายดวงให้กับชาวราศีพิจิก ผมขอนำเอาความจริงบางอย่างมาเล่าสู่กันฟังก่อนนะครับ ผมเคยได้ยินคนที่พูดว่าดวงดาวเคลื่อนย้ายไปเกี่ยวอะไรกับชีวิตมนุษย์ แน่นอนครับ คนที่พูดส่วนใหญ่ก็มักเป็นคนที่ไม่เชื่อในเรื่องของโหราศาสตร์ ดังนั้นขอเวลาให้ผมสักนิดเพื่อที่จะได้อธิบายเรื่องราวดังกล่าวครับ เมื่อหลายปีที่แล้วองค์การนาซาปิดเงียบครับ เพราะกลัวว่าจะเกิดเหตุจลาจล เรื่องเป็นเช่นนี้ครับ มีอุกกาบาตขนาดใหญ่พุ่งตรงเข้ามาในรัศมีเฉียดเฉียดโลก ถ้าอุกกาบาตดังกล่าวพุ่งชนโลกจริงๆ โลกจะเกิดความเสียหายทั้งชีวิตและทรัพย์สินไม่อาจประมาณได้ ไหนล่ะครับที่ว่าดวงดาวไม่มีผลกับมวลมนุษยชาติ และด้วยเหตุนี้ครับ ไดโนเสาร์มีอันต้องสูญพันธุ์กันมาแล้ว อย่างที่เราทราบๆกัน มองเข้ามาให้ใกล้กับสายตา เรียกกันว่าเห็นกันมาตั้งแต่เกิด กระทั่งถึงปัจจุบันก็ยังเห็นอยู่ เพราะถ้าไม่เห็นเรื่องใหญ่ครับ น้ำในมหาสมุทรขึ้นลงด้วยการโคจรของดวงจันทร์ หากดวงจันทร์ไม่มีอยู่ในระบบสุริยะจักรวาล โลกถึงการพินาศแน่นอนครับ เพราะน้ำจะท่วมโลก ไหนล่ะครับที่ว่าดวงดาวไม่สัมพันธ์กับมวลมนุษยชาติ ขอให้ดวงจันทร์ยังคงทำหน้าที่ของเขาต่อไป เพราะดวงจันทร์เดินผิดจังหวะไม่ได้นะครับ ภัยพิบัติพร้อมเกิดขึ้นทันที เหตุเนื่องจากระบบสุริยะจักรวาลดวงดาวทุกดวงต่างทำหน้าที่เหมือนฟันเฟืองที่ส่งกำลังให้แก่กันและกันหากฟันเฟืองอันหนึ่งอันใดมีอันต้องสูญสลายหรือทำงานผิดปกติ ทั้งระบบอาจเสียสมดุลหรือเกิดอาการรวนขึ้นทันที ในคัมภีร์ของพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าเคยตรัสเอาไว้เกี่ยวกับการเกิดขึ้นของจักรวาลและการสูญสิ้นไปแห่งจักรวาลด้วย พระองค์ได้ตรัสว่าในกาลข้างหน้าดวงอาทิตย์จะมีขนาดใหญ่ขึ้นและเผาทำลายทุกอย่างในโลกให้เป็นจุลวิจุลไป สิ่งที่พระองค์ตรัสหมายถึงระบบสุริยะจักรวาลผิดเพี้ยนไปจากเดิม นั่นหมายถึงโลกของเราโคจรใกล้ดวงอาทิตย์มากยิ่งขึ้น ที่เป็นเช่นนั้นเพราะดาวดวงหนึ่งดวงใดในระบบสุริยะจักรวาลนั้นสูญสลายออกไปจากระบบหรือเปล่า ทำให้แรงเหวี่ยงของโลกนั้นผิดไป หากดาวทุกดวงยังคงดำรงและทำหน้าที่ของมัน โลกก็ยังคงดำรงอยู่อย่างปกติสุข คราวนี้มาพูดถึงวิชาโหราศาสตร์ที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ ในยุคของพระพุทธเจ้าก็ทรงเรียนวิชาดังกล่าวด้วย เพราะถือว่าเป็นหนึ่งในสิบแปดวิชาที่นักปกครองที่จะก้าวขึ้นเป็นกษัตริย์จะต้องเรียนรู้ สิ่งเหล่านี้ผ่านกาลเวลามาจนกระทั่งถึงสมัยรัตนโกสินทร์ โดยเฉพาะจะเห็นภาพได้อย่างชัดเจนที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ทรงคำนวณการเกิดสุริยุปราคาได้อย่างแม่นยำ ซึ่งในเวลานั้นการคำนวณมีความยุ่งยากและซับซ้อนมากกว่าในปัจจุบันหลายเท่า แต่พระองค์ก็มีพระอัจฉริยภาพเป็นที่ประจักษ์ถึงความแม่นยำในครั้งนั้น ขอบอกว่าก่อนที่จะเกิดสุริยุปราคาในวันนั้น ในช่วงเช้า เกิดเมฆฝนทั่วทั้งบริเวณที่ทรงตั้งพลับพลาเพื่อได้เฝ้าสังเกตการสิ่งที่พระองค์ได้คำนวณไว้เป็นที่น่าประหวั่นวิตกว่าจะไม่ได้เห็นหากแต่ว่าเมื่อถึงเวลาท้องฟ้ากลับเปิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งทำให้ได้เห็นความเป็นไปของธรรมชาติอีกทั้งได้เห็นถึงพระปรีชาสามารถของประมุขแห่งประเทศด้วยพระองค์ได้ทรงรวบรวมและบันทึกเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับดาราศาสตร์และโหราศาสตร์จัดไว้เป็นหมวดหมู่และเราก็ได้ใช้ตำราของรัชกาลรัชกาลที่สี่ในการทำนายทายทักในด้านของโหราศาสตร์เรื่อยมาจึงขอแสดงความคิดเห็นว่าวิชาดังกล่าวนั้นใกล้เคียงกับวิชาสถิติสิ่งที่เกิดขึ้นซ้ำๆและมีการจดบันทึกเอาไว้เป็นระบบระเบียบทุกขั้นตอนหากสิ่งเหล่านี้ไม่มีความน่าเชื่อถือใดๆเลยคงจะไม่ยืนยงคงนานมานับพันปีต้องสูญสลายไปแล้วจนหมดสิ้นและนี่คือเรื่องราวที่ขอเกริ่นนำเอาไว้สำหรับคำพูดของใครบางคนที่กล่าวว่าดวงดาวเคลื่อนย้ายจะไปเกี่ยวอะไรกับชีวิตมนุษย์ต่อจากนี้ไปเป็นการทำนายตามหลักโหราศาสตร์ที่ล้นเกล้ารัชกาลที่สี่ทรงวางรากฐานไว้นะครับสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาชาวราศีพิจิกในเดือนมิถุนายนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเรามาฟังกันเลยครับ
โดยเริ่มจากดาวอาทิตย์ก่อนนะครับ อาทิตย์ในขณะนี้เล็งลัคนาชาวราศีพิจิก ตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมเรื่อยไปกระทั่งถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายน อาทิตย์สำหรับชาวราศีพิจิกแล้วเป็นเจ้าเรือนภพการงาน ดังนั้นจึงหมายถึงในขณะนี้ลัคนาชาวราศีพิจิกมีงานทำแบบเต็มไม้เต็มมือ คราวนี้ความยากความง่าย ความสนุกหรือปัญหาอุปสรรคในงานก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคนว่าดาวอาทิตย์ในแต่ละพื้นดวงนั้นอยู่ในตำแหน่งไหน เช่น หากมีอาทิตย์อยู่ในตำแหน่งอริ ก็หมายความว่างานในช่วงนี้มีปัญหาเยอะ ต้องแก้ไขอยู่ตลอดเวลา หรือในพื้นดวงเดิมการงานอยู่ในภพปุตตะ นั่นหมายถึงการงานในช่วงนี้มีเรื่องใหม่ๆให้ได้ทำอยู่ตลอดเวลา เช่นนี้เป็นต้นครับ อาทิตย์เล็งชาวราศีพิจิก หมายถึงความกระตือรือร้น ความขยันขันแข็งเอาการเอางาน เกียรติยศชื่อเสียง ความมีหน้ามีตา หากจะว่าไปแล้วก็หมายถึงแสงไฟกำลังสอดส่องมาทางชาวราศีพิจิกนั่นเองครับ แต่หลังจากวันที่ สิบห้า มิถุนายนเป็นต้นไป ราวหนึ่งเดือนครับ อาทิตย์จะหลบมุม ทำให้การงานที่ร้อนแรงอยู่นั้นมีโอกาสแผ่วลง แต่การงานที่เกี่ยวกับการประกันภัย มีลูกค้าเพิ่มเติม มีเคสที่จะต้องดูแล รวมถึงการงานที่เกี่ยวกับการเดินทางไกล เป็นช่วงของชีพจรลงเท้า เพราะอาทิตย์อยู่ในเรือนมรณะ หมายถึงการพลัดถิ่นเดินทางท่องเที่ยว ดังนั้นอาชีพมัคคุเทศก์ก็ดี บริษัททัวร์ก็ดี เจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างดีครับ ดาวพุธสำหรับชาวราศีพิจิก ตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤษภาคม ถึงวันที่ สาม มิถุนายน ชาวราศีพิจิกต้องระมัดระวังทางด้านของสุขภาพ เพราะดาวพุธนั้นเป็นเจ้าเรือนภพมรณะ หมายถึงการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย แต่ในขณะเดียวกัน ดาวพุธก็ยังเป็นเจ้าเรือนภพของความโชคดีด้วย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรจะมาก่อนมาหลัง เหตุเพราะว่าพื้นดวงของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน ดาวพุธของแต่ละคนอยู่ในตำแหน่งที่แตกต่างกันนั่นเอง หากแต่การทำนายจะทำนายดังนี้ ดาวพุธนั้นเป็นดาวสื่อสารติดต่อเจรจาพูดคุย การทำงานออนไลน์กับคนหมู่มากหมู่ใหญ่ ก็เป็นไปได้ว่าโชคดีจะเกิดขึ้นจากเรื่องลักษณะดังกล่าว ส่วนการเจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องระมัดระวัง อาจเกิดขึ้นจากการสื่อสารได้ด้วยเช่นกัน เพราะต้องอยู่กับคนหมู่มาก การพูดคุยเจรจาใกล้ชิด ก็ต้องระมัดระวังตัวเอาไว้ให้มากด้วยเช่นกัน วิธีการแก้เคล็ดนั้นมีอยู่ นั่นหมายถึงโชคลาภที่ได้มาบริจาคไปบ้าง ตามกล่องหรือตู้บริจาคในโรงพยาบาลครับ ในขณะนี้ดาวศุกร์โคจรเข้าสู่เรือนปุตตะ ซึ่งหมายถึงบุตรและบริวารของชาวราศีพิจิก ดาวศุกร์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนภพวินาศ ดังนั้นหนึ่งเดือนที่ผ่านมากระทั่งถึงวันที่สองมิถุนายน ชาวราศีพิจิกอาจเจอปัญหาเกี่ยวกับบุตรและบริวาร หรือการจับจ่ายใช้สอยเกี่ยวกับบริวารเป็นต้น ก็เป็นไปได้ว่าเนื่องจากในช่วงนี้เป็นช่วงเปิดเทอมนั่นเองครับ อีกทั้งช่วงนี้ยังเป็นช่วงลงทุนไปก่อน เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ทีหลังกับเรื่องที่ทำขึ้นใหม่ๆ หลังจากวันที่สองมิถุนายนถึงสองกรกฎาคม ดาวศุกร์จะเคลื่อนย้ายเข้าสู่ตำแหน่งราศีเมษ ซึ่งเป็นเรือนอริของชาวพิจิก บ่งบอกว่าปัญหาและอุปสรรคจะถูกขจัดให้หมดไป แต่กระนั้นในเรื่องของหุ้นส่วน คู่ครอง คู่รัก เป็นช่วงที่มีความคิดเห็นไม่ค่อยจะตรงกัน เพราะฉะนั้นหากคิดจะร่วมลงทุนหรือทำอะไรแบบร่วมด้วยช่วยกันในช่วงนี้ต้องพิจารณาในหลายๆมุมอย่างรอบคอบ ผมอยากจะบอกเช่นนี้ครับว่าปัญหาเดิมๆที่เคยมีอยู่จะถูกขจัดให้หมดไป อย่าเพิ่งสร้างปัญหาใหม่ๆที่จะทำให้เกิดปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นโดยประมาณหนึ่งเดือนนับจากวันที่สองมิถุนายนเป็นต้นไป ดังนั้นแล้วหากความคิดเห็นในช่วงนี้กับหุ้นส่วนคู่ครองหรือเพศตรงข้ามยังไม่ลงตัวกัน หากเป็นเรื่องที่รอได้ก็วางเรื่องนี้ไว้ก่อน แล้วค่อยมาว่ากันใหม่ หลังจากวันที่สองกรกฎาคมไปแล้วครับ ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนของชาวราศีพิจิก ในขณะนี้สถิตอยู่ในตำแหน่งของราศีกรกฎกระทั่งถึงวันที่หกมิถุนายน จึงโคจรเข้าสู่ราศีสิงห์ ทำนายดังนี้ครับ ดาวอังคารนั้นสถิตอยู่ในตำแหน่งของความสุขความสำเร็จอยู่ในขณะนี้ จึงนับว่าเป็นเรื่องดีสำหรับชาวราศีพิจิก ที่ส่งเสริมทางด้านของกำลังใจกำลังสติปัญญา การเดินทางไกล หรือมีคนเดินทางไกลมาหา เกี่ยวกับของฝันของฝากสิ่งพึงใจ ช่วงนี้จินตนาการนำพาชีวิตครับ อาชีพที่เกี่ยวกับการจินตนาการ เช่นนักเขียนนักประพันธ์ หรือผู้กำกับ กำลังเกิดไอเดียและความคิดเยี่ยมๆครับ สายครีเอเตอร์ท่องเที่ยวกินช็อปกำลังเฟื่องฟู ค้าขายออนไลน์ที่นำสินค้าเข้าจากต่างประเทศ กำลังรายได้เพิ่มพูน ขอแสดงความยินดีด้วยครับ หลังจากวันที่ หก มิถุนายนไปแล้ว ดาวอังคารจะเดินเข้าสู่ราศีสิงห์ กระทั่งถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ราศีสิงห์นั้นเป็นตำแหน่งการงานของชาวราศีพิจิก จึงดูว่าการงานของชาวราศีพิจิกนั้นจะร้อนแรงในช่วงนั้น แต่กระนั้นเนื่องจากอังคารไปอยู่ในเรือนอาทิตย์ ทำให้ต้องรอบคอบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่าด่วนสรุปหรือใจร้อนกับปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้น ค่อยๆแก้ไขไป ทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี ที่เป็นเช่นนั้นเพราะดาวอังคารอยู่ในเรือนของอาทิตย์ ซึ่งถือว่าเป็นดาวคู่ศัตรูกัน ต้องระมัดระวังไว้ก่อนครับ เพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดและเสียหาย ดาวการเงินของชาวราศีพิจิกได้ดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือน ในขณะนี้ดาวพฤหัสอยู่ในตำแหน่งของราศีเมถุน ถ่ายว่าการเงินในขณะนี้มีโอกาสจับจ่ายใช้สอย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของบริวาร หรือเอกสารหรือสิ่งใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นอยู่บ่อยๆ แต่กระนั้นการเงินเกี่ยวกับการเดินทางท่องเที่ยวก็เป็นไปได้ด้วยดี อาชีพเกี่ยวกับหมอพยาบาลมีรายได้พิเศษเพิ่ม ของเก่าของโบราณของผ่านกาลเวลา สำหรับผู้ที่มีอาชีพค้าขายของดังกล่าว เงินทองจะสะพัด ในส่วนของดาวพฤหัสซึ่งเป็นเจ้าเรือนภพปุตตะ เดินเข้าสู่ตำแหน่งนี้เรียกว่าตำแหน่งมรณะ ให้ระมัดระวังปัญหาอันเกิดขึ้นกับบริวาร เอกสารสัญญาจะต้องมีการพิจารณาอย่างรอบคอบ ดาวเสาร์ย้ายเรือนในช่วงของวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา ส่งผลให้ชาวพิจิกนั้นมีกลุ่มสังคมเพื่อนๆเกิดขึ้นใหม่ๆ เกิดการค้าการติดต่อเจรจาไปในวงกว้าง ดังนั้นหมายถึงอาชีพออนไลน์จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี มีแนวทางวิธีการที่หลากหลายในการทำมาหากินเกิดขึ้น ดาวราหูอยู่ในตำแหน่งบ้านสถานที่อยู่อาศัยสถานที่ประกอบการ มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น อาชีพเกี่ยวกับต่างประเทศการเดินทางไกลเป็นไปได้ด้วยดี รวมถึงการทำงานในต่างประเทศด้วย ได้พบกลุ่มสังคมที่เป็นผู้ใหญ่ มีความเป็นปึกแผ่น สังคมเกี่ยวกับต่างประเทศ มีความมั่นคงเจริญรุ่งเรือง ดังนั้นอาชีพเกี่ยวกับการท่องเที่ยว บริษัททัวร์ มัคคุเทศก์ อาชีพแปลภาษา หรือขายเครื่องแปลภาษาก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีครับ และนี่คือเรื่องราวของชาวราศีพิจิกในคลิปนี้ครับ หวังว่าข้อมูลจะเป็นที่ถูกใจสำหรับผู้ที่ติดตามผลงานนะครับ สำหรับผู้ที่สนใจในการดูดวงชะตาแบบเจาะลึกก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ผมได้ฝากเบอร์โทรศัพท์พร้อมกับ คิว อาร์ Code ของผม ซึ่งได้แปะเอาไว้หน้าคลิปแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดต่อเข้ามาคุยกันทุกวัน ส่วนผมจะดูอะไรให้บ้าง ผมขอใช้โอกาสนี้ เล่าสู่กันฟังนะครับ หนึ่ง ผมจะดูวันเดือนปีเกิด เวลาเกิด ที่เรียกกันว่าพื้นดวง ว่าในปีนี้ไปถึงปีหน้านั้น จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นมาบ้าง หากดีจะส่งเสริมอย่างไรให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป หรือหากเป็นไปในทางตรงข้าม จะมีวิธีการรับมือและแก้ไขอย่างไร จากนั้นก็จะวิเคราะห์เจาะลึกว่าใน หก เดือนข้างหน้านั้นจะเกิดอะไรขึ้นมาบ้าง เป็นเดือนๆ ทั้งหมด หก เดือนด้วยกันครับ สอง ผมจะดูลายมือว่าเส้นลายมือนั้นเป็นอย่างไร มีเส้นโชควาสนา เส้นอุปถัมภ์ค้ำชู เส้นรุ่งเรือง เส้นทำการค้า เส้นธุรกิจ เส้นหลักฐานและความมั่นคงเป็นอย่างไรบ้าง ขอบอกก่อนนะครับว่าคนเรานั้นมีโอกาสดวงซ้ำกันได้ แต่เส้นลายมือซ้ำกันไม่ได้ครับ เพราะเป็นของเฉพาะตัว สาม ผมจะดูโง่เฮง ซึ่งเรียกว่านรลักษศาสตร์ สิ่งนี้สามารถบอกเรื่องราวทั้งอดีตและในอนาคตได้ อีกทั้งยังทำให้เราทราบว่าในช่วงอายุที่กำลังดำเนินอยู่นี้ อยู่ในส่วนไหนของใบหน้า และจะส่งเสริมอย่างไรให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะการเข้าหาสังคม การติดต่อในหน้าที่การงาน ย่อมใช้หน้าตาและบุคลิกภาพเป็นสำคัญ จริงอยู่แม้ความสามารถและสติปัญญา พึงเป็นสิ่งที่ต้องได้รับการพิจารณาเป็นลำดับแรกๆ แต่ผมก็มักเห็นว่าโอกาสทางสังคมมักเปิดให้กับผู้ที่มีรูปร่างหน้าตาและบุคลิกภาพที่ดีมาโดยตลอดครับ ความจริงที่เคยเห็นในรายการทีวี คนที่ไม่สวยมาแต่กำเนิด หากแต่ว่ามาสวยเพราะมือหมอ สร้างความมั่นใจให้เกิดขึ้นเต็มร้อยถูกต้องไหมครับ ในช่วงสุดท้ายผมขอนำความจริงมาเล่าสู่กันฟังอีกสักเรื่องนะครับ อาชีพของผมเป็นแต่เพียงป้ายบอกทางเท่านั้น ว่าข้างหน้านั้นมีลักษณะอย่างไร โค้งซ้าย โค้งขวา ทางชันขรุขระหรือราบเรียบ หลังจากโค้งข้างหน้าจะมีอะไรรอคอยเราอยู่ หรืออีกกี่กิโลจะถึงจุดหมายปลายทาง ผมเป็นแต่เพียงป้ายบอกทาง สำหรับผู้ที่ขับขี่ยวดยานพาหนะ ย่อมกุมพวงมาลัยด้วยตนเอง คันเร่งก็อยู่ที่เท้าของตนเอง ดังนั้นจะถึงจุดหมายปลายทางด้วยความสวัสดิภาพปลอดภัย ย่อมอยู่ที่ผู้ขับขี่เป็นหลัก แต่จะดีไหมครับหากในระหว่างทาง มีป้ายบอกทางเอาไว้เสมอ ผมจึงหวังว่าสิ่งนี้อาจเป็นส่วนหนึ่งที่เราสามารถร่วมกันเดินทางไปกระทั่งถึงจุดหมายปลายทางด้วยความสวัสดิภาพปลอดภัยครับ ครับ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้มีโอกาสกลับมาพบกันอีกในโอกาสหน้าครับ สำหรับวันนี้ผมดอกเตอร์สุวิจักขณ์ ภานุสรณ์ฐากูร ช่องโหราสาระ ขอกล่าวคำว่าสวัสดี แล้วเราพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ